สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ ครับตอนนี้นะครับในห้องประชุมของเรา พี่น้องเปิดโตนั่งเอกเปิดโตพระเอกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะวันนี้
ไปจับกล่องมาทันมูดหรอก
เป็นไงบักลาได้ได้รับได้รับบทเด่นนี่เป็นไงปีนี้
สวัสดีครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
อืม
แล้วก็ดีใจครับท้าทายไม่เคยเล่นบทแบบนี้ด้วยครับ
ครับ อ่า
ต้อง
ต่างจากปีที่แล้วปะ
ต่างครับ
ต่างจากปีที่แล้วอ่ายัง
ปีที่เราบ่ค่อยเว้าหยังหลาย
ปีนี้
เพราะว่าเป็นลูกพระเอกเนาะออกไปก็เด็กๆแล้วบ่ค่อยเว้าหยังหลาย
อืม อ่า
แค่ได้ยิ้มเนาะยิ้ม ยิ้มต้องยิ้ม
เดี๋ยว เพราะว่าปีนี้เขาสิได้ประชันบทบาทกันระหว่างฟังพระเอกกับนางเอก เอากล้องปีนี้ก็ อยู่ทีมพ่อคือเก่า
แต่แต่
สกายสกายปีที่แล้วเป็นยักษ์ เป็นทีมยักษ์
โอ้ย หลายตัวเด้
อ่า
ยักษ์สังกะรี
<laughs> ยักษ์ก็เป็นสังกะรีก็เป็น
ผมนี่ยักษ์ยักษ์ก็ได้เป็นเมียก็ได้เป็นสังกะรีก็ได้เป็นสามตัวปีไก่
อ่า อ่า นี่แหละ อ่า ปีกาย
แมน
ปีนี้สิได้ออกเบิดขึ้นนี่ปีนี้
คือนั่นแหละเบิ่งส่งแล้ว
เบิดขึ้นเลยคือคือสิบ่ได้พักเลยเด้อ่าปีนี้
ซอยๆกันไปครับผู้ใดก็ก็เฮาแบบบ่ให้มันเกื้อไหม
อืม เตรียมกอนเตยไปหลายๆเตรียมกอนเตยไปหลายๆอ่า
หลายแม่นครับ จัด รับรองปีนี้คืออลังการงานสร้าง
เดี๋ยวพี่น้องเฮาสิได้เปิดโตให้ฮู้อีกเทื่อนึงว่าผู้ใดรับบทใดชื่อว่าจังไดแน่นะแต่วันนี้เราก็ได้แจกบทกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิเปิดเผย อีกเทื่อนึงกันแล้วกันอืม
ผมรู้แล้วแต่แต่พวกคุณไม่บอก
เพราะตอนนี้ฮู้แล้ว ฮู้แล้วคือบ่บอก
ไม่บอก
<laughs> แต่ว่าพอพอนั่นนี่เป็นพอพญาคือเก่านะฮะพอพญาคือเก่าเป็น อ่าคำลูกคำหลานคือเก่าโอ้ยบอกคือกกโพด <laughs> คำลูกคำหลาน
ขอเลขหรือว่าขอเลข
<laughs> ไปเอาแป้งมาทากูได้สู
ฉากแรกเอาแม่ คุยเป้ากันละบ่น่ะ
ฉากฮะ
เป้ากันละบ่น่ะ
ยังบ่ได้เดี๋ยว
ดูเรื่องฉากแรกโอ้
อ่า
บอกบอกข่าวๆสิ
เล่นเอาเรื่องเลย
บ่ทันล่ำกันเลยหรอกเบาเอากัน
เล่นเอาเรื่องแล้วเขาจะสิหุ่นเรื่อง
เว้ากันซื่อๆก็ได้
อืม พอยุทธอันเว้าภาคเรื่องกันมา
พี่น้องเอ้ยรายการเพ่งกระจบสิ้นหันมาใส่ทางลำน้ำนิทานมาเสริมต่อเติมให้มันแก่
อืม นิทานเรื่องเท่ากำกาดำครับพี่น้องอืม
การแสดงในคืนนี้นิทานดีเอามาเราเป็นชาติเรื่องของพระพุทธเจ้าลงมาใส่บาปกรรมจุติมาสู่โลกกรรม
อืม
โลกต่ำเมืองมนุษย์มาเป็นคนตัวดำสัมกาดำปี สาวน้อยลำเพื่อนโชว์เอามาสี่พลิกคดีเปิดกอ
อืม
กรรมกาดำเด้อพี่น้องเป็นเรื่องสื่อนิทาน
อืม
ลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินโชว์เสนอนิทาน การจุติมาใส่กรรมอีกสั้นหนึ่งขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องข่าวกรรมกาดำเหตุการณ์นี้ท่านจะเป็นไปยังในฉากแรกลำมาพี่น้องไปที่เมืองเปียงจาน
เอ้ยพระเอกหน่อยกับมาพี่น้องพระเอกหน่อยกับมานั่งอยู่ตู้เป
มวนม้วนได้เลยผู้ข่า
ย อ่า
เอาเมืองเป็นจานมาจ้า
นะฮะ อ่าถือกล้องกันไว้ก่อนนะ
ตึกตึก
ถือกล้องไงนะ
นักเอก กระดับออกแล้ว กระดับออกออกมาเร็ว ออกออกแต่ย่ามเวทแนวนี่นะ ไว้พญาใหญ่
ละคือมีกรรมทำไว้พญาใหญ่นอบุญเฮือง เป็นพญาของเมืองอยู่เปงเดือปะอยู่เปงเดือจานพี มีลูกโตดำปีเพราะปานเพราะปานกามาเอาอัง ผู้เป็นแม่แห่งสังผู้เป็นแม่แห่งสังหาแต่ทางไหลเท้าหนีบ้านดอกหางดอกหางวัง กาดำเอ้ยในใจพ่อนี่ตั้งอยากเลี้ยงเบิงอยู่เด้อคำ แม่นผิวปานกาดำพอบ่สนดอกคำเว้าพอบ่สน นอคำ เว้า ขอลูกน้ำเทพไทยผู้เป็นใหญ่ประชาชาน แต่ตัวดำปานกาเกิดมามีปมด้อยเฮ็ดให้นางลาน้อยบ่พอใจสั่งลูกอ่อน อยากให้เนรเทศเท้ากาดำน้อยให้ห่างเมือง แม่ลาน้อยเอ้ย เจ้าบ่รู้ตัวลูกแน่บ่เฒ่าเดี๋ยวนี้
พี่บุญเฮือง โหนทำนายไว้ บักกาดำมันบ่ดีมันเป็นกาลี กาลีสิเอาเมืองสิมุน
เออสองอันอันนี้อันนี้แม่แม่ละบอกตรงตัวได้ก็ได้เพราะท่านรับบอกตรงตัวไปเลยพอบุญเรื่องบ่ต้องเว้าเออเจ้ามันอ่อนในใจหลาย
มันเป็นคำบอกเลย
พอบุญเรื่องบ่ต้องเว้าเจ้ามันอ่อนในใจหลายคำมองหนทำนายเรื่องจริงเอามาสี่เป็นเว้าตรงตัวไปเลย เออมันจะได้เข่าเรื่องมันจะได้ผูกเรื่องได้
พอบุญเฮืองบ่ต้องเว้าเจ้ามันอ่อนในใจหลายข้าหมอโหนทำนายเรื่องจริง
มาสี่
เอามาสิบักกาดำตัวนี้สิพาเมืองให้ตกต่ำ ป่าชาชีทั่วกำสิห้นฮอนดอกทั่วไป เอามันไว้บ่ได้เป็นภัยต่อดอกเมืองเฮา มันอับอายคนเขา เราประชาสิยันเย้ย เราประชาเราประชาสิยันเย้ย
นี้
เสด็จพี่
มันจะได้แม่ลาน้อย
ลูกเข้าน่ะตัวดำ สัวซ่าขนาดนั้นโหนก็ได้ทำนายไว้แล้วเพคะสิว่าทำที่ทำฮ้อนอย่างเพคะเสด็จพี่
เอาละเอาละเอาละไว้ให้คอยคิดคักๆสักก้อนเท่า
ไม่ได้เป็นจั่งซั้นดอก
แม่นสิขี้ไล่ขี้เลจังไหนมันก็ลูกเฮาดีเด้อนี่
ขี้
คอยก็ฮักคือเก่า
ขี้ได้มันก็บ่ขาวดอกเพคะเสด็จพี่ก็เห็นอยู่ว่ามันดำมันก็แต่ขี้เดียดเพคะเสด็จพี่
ส้มคาแรคเตอร์เด็กวัดนี่คือ
อืมซอย
เข้าข้างบอกดำแม่เบาอย่างกระเทียงซอยเถียงแท่นบอกดำ
มาตั้งพี่เด็กมาตั้งพี่
เถียงแท่นบอกดำโอ้ย
ทางนี้ทางนี้
ดำมันกับลูกเจ้าตัวแม่มันจะลูกหมาตัวเด็กนะว่า
ดำมันกระลูกกันตัวแม่มันสิลูกหมาตัวนี้ละแม่
มันก็มันดำ ก็ไม่ได้เห็นเห็นที่มึงมือตาเราได้อย่างว่ามันดำมันขี้ให้กูขี้เดียดนะ
มันก็เป็นคนดีนะแม่
แม่น
มันมันปั่นหมูเบิดเลยแม่
กระทางแม่ขี้เดียดมันจูเอามันไปค่ะจูอยากเลี้ยงมันเป็นบ่จูเอามันไปเลี้ยง
เฮ้ยก็ว่าจังซั่นล่ะ
เอาละเอาละเอาละแม่นสิดำจังไดกับเป็นลูกเฮาแม่สิไปสั่งคนเฒ่า
แม่แม่
ไปผู้ใดมีเวียกมีงานหยังก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดไปลูกไปเดี๋ยวพอสิบอกกับแม่เองดอกไป
เดี๋ยวเวลาเวลาแม่เราสองคนเนี่ย
อันนี้ท่านแม่เนี่ย
เออท่านแม่นะ
คาแรคเตอร์ตรงข้ามบอกตรงนี้ก็คือพอน่ะ ขัดใจเมียพอได้ผมโมโหก็เลยว่าไปไปไป
ผมละกินข้าวบ่แซ่บแม่เห็นมันละผมกินข้าวบ่แซ่บ
ไป ไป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 
ไปขี้เดียดให้
แต่งก็ตอนนั้นแต่ฉากนี้ที่พ่อแล้วเขียนไป เด็กวัด เพราะท่านมี แต่เลยจับเอามาใส่ฉากนี้มันใหญ่ไปเลย เออ ฉากนี้ใหญ่ไปเลย เพราะฉะนั้นบุคลิกก็คือ
เริ่มสนุกแล้วใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนส่วนทำน้องล้ำ เดี๋ยวจะเอ่อพอพอใช้แล้วจะจะอ่านให้เลย
เขาจะมาคุยกันเอา
เออจะไปเป็น
เด็กต้องบอกความลำสบาย
นี่คร่าวๆอันนี้ซื้อประมาณนี้
ประมาณนี้
ประมาณแรกนะ ประมาณนี้ฉากแรก
ครับ
อันนี้เริ่มเริ่มเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับพี่น้องเฮา บทเท้ากำกาดำนะฮะ เอ่อ รับบทโดยพ่อพญานันนันทพงศ์แล้วก็แม่พญากับรุ่งนภาจรัสแสงนะครับแล้วก็ทีมพระเอกหน่อยน้องมานะน้องก้องก้องสมุทรสกายแล้วก็ทีมนี้สิเป็นพระเอกวัดศิวดลเป็น เท้ากำกาดำนี่นะครับเปิดเผยมาแล้วนะครับ
จริงๆว่าเป็นทีม
กระบวนกันเลยล่ะเทียงตั้งแต่ฉากแรกเนาะ
มวนเลยหรอคนที่ลุก
ใส่เลยเด้อ
เอาเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ
มันมีหมองเอา
ฝากติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้ออีกจักหน้อยเฮาก็สิได้ซ้อมกันแบบเต็มๆช่วงนี้ มาแจกบทแล้วกาคร่าวๆในโครงเรื่องนะครับ
เจ้าบอกสารเสียงดัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ